มันจะได้มุมเป็นตัว L ที่แบบเป็นริมน้ำอะไรแบบนี้เลยนะนี่ ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพื่อนเพื่อนเจ๊นะเจ๊นะ ไปก่อนไปตกไปตกไป
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับฟิวจิPaถะนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่ อสิตาอีโครีสอร์ทนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวที่พักนะครับ ว่าจะมีเป็นยังไงแล้วก็อาหารเย็นเป็นยังไงหรือว่าสถานที่ต่างๆเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอสิตาอีโครีสอร์ทประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจอะไรยังไงเบอร์โทรหรือว่าตำแหน่งที่ตั้งเดี๋ยวผมจะติดต่อให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเดินดูที่พักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดต่อนะ ที่ สำหรับใครที่จองไว้หรือว่า walk in เข้ามาแต่ส่วนใหญ่จะต้องจองไว้นะครับ เพราะว่าถ้า walk in เข้ามาเนี่ยโอกาสห้องที่จะเต็มค่อนข้างสูงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเดินดูที่พักกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะฮะแต่ผมก็ยังไม่รู้ชื่อโซนอะไรนะ แต่ที่ผมพักอะเขาชื่อว่าโซนดีลัก ดีลักก็จะติดคลองนะครับ ข้างหลังไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ที่นี่ก็จะมีบริเวณให้นั่งเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นที่นั่ง สูบบุหรี่นะครับ ที่นี่จะไม่ให้สูบบุหรี่ภายในรีสอร์ทนะครับ จะสูบได้แค่2ที่ก็คือ โรงรถ และที่นี่นะครับ เท่านั้น เพราะว่า สถานที่พักอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นฟางเสี่ยงต่อการติดไฟง่ายนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำสาธารณะตรงนี้นะครับ ห้องน้ำส่วนรวมไปเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อ เป็นร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหารนะฮะ สปา ห้องประชุมหรืออะไรทั่วไป ก็เดี๋ยวเอาผมพาไปเดินดูที่พักที่ผมเปิดห้องพักไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยว เราไปเดินดูรอบๆกันอีกทีหนึ่งไปตามมา อันนี้สระว่ายน้ำนะครับ นี่ฮะสระว่ายน้ำ ความลึกก็ 1.4 เมตรนะประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าลึกอยู่นะ 1.4 ก็ประมาณนี้นะเพราะว่าผมก็สูงประมาณ 171 นะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะสระว่ายน้ำก็ช่วงนี้ก็เล่นได้ นะ นั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่พักที่เราจองกันไว้ ห้องพักของเราอ่ะก็จะมี2ห้องก็คือห้องคุณพ่อคุณแม่แล้วน้องชายผมก็ ประมาณวันที่ 9เฮ้ยห้องที่9ไม่ใช่วันที่9เดือน9พักห้อง9นะครับของผมจะพักห้อง10นะครับห้องเป็นลักษณะเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นห้องดีลักซ์เหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโอเคตามมา ครับ ที่พักก็จะติดคลองนะฮะ ถ้าห้องที่10เนี้ยก็คือทางฝั่งตรงนี้จะติดคลองด้วยเนี่ยครับคลองก็จะมีน้ำใส น้ำใสมากเลยนะผมบอกเลยเห็นตัวปลาเลยนะฮะเพื่อนๆไม่รู้เห็นเปล่านะ เนี่ยปลาว่ายอยู่เลยก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในห้องกันนะ นะฮะไฟก็ ค่อนข้างไม่ค่อยสว่างมากแต่ก็ถือว่าได้ความสว่างจาก ทางหน้าต่างนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้เลยเดินเข้ามาเลยนะฮะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะฮะที่นอน6ฟุต นะฮะก็นุ่มสบายแต่ก็ไม่ถึงกับนุ่มมากนะก็กำลัง โอเคอะแล้วก็จะมีที่นั่ง เล่นตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ จะมีจอทีวีนะฮะขนาดใหญ่นะครับโอเค แล้วก็นี่จะเป็นเมนูอาหารเช้านะฮะเมนูอาหารหรือว่าจะสั่งทานได้ ตลอดเวลา ไม่ได้ตลอดเวลาเนี่ยมีบทสวดมนต์ด้วย ผมคนนึงนะครับที่ อาจจะไม่ได้สวดเท่าไหร่โอเคฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นแต่ถ้าเนี่ยถ้าห้องติดอ่ะมันจะดีตรงนี้มีตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ที่หนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้ มันจะได้มุมเป็นตัว L ที่แบบเป็นริมน้ำอะไรแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้เห็นปลาว่ายนะเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะมีปลาว่ายริมน้ำนะเป็นปลานิลนะปลานิล แต่ถ้าใครหิวหิวก็เบ็ดมาตกได้นะเอาเบ็ดมาตกได้นะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ข้างนอกก็จะมีที่นั่งนะฮะเป็นที่นั่งหวาย2ที่นั่งนะฮะ เนี่ยครับไว้สำหรับทานอาหารหรือว่าทานกาแฟช่วงเช้านะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลงไป เอาขาแช่น้ำก็ได้ถ้าไม่กลัวปลากัดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีห้องข้างๆ ก็ห้องนี้แต่ก็ขอบชิด รั้วขอบชิดให้ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมนี่ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูระหว่าง ตรงนี้นะ นี่ครับก็จะเป็นทางยาวเลยนะครับ จริงๆจะมีเรือให้เช่า ตรงนู้นเราก็สามารถพายมาหา บ้านพักเราได้ตรงนี้นะครับเรือพายเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพายเรือเล่นให้นะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะยาวไปถึงนี่นะครับตรงนู้นก็จะเป็นสุดทางแล้ว ตรงนี้น่าจะมีอีกประมาณสัก4ห้องนะถ้าผมจำไม่ผิด4ห้องนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องดีลักซ์แต่ละห้องส่วนอื่นอ่ะผมคงไม่ได้รีวิวให้ดูนะ เนื่องจากวันนี้มีคนเข้าพักเต็มเลยนะครับ มันตรงกับวันเสาร์ด้วยวันที่ผมมาถ่าย ก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปเดินดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปกัน ก็เดี๋ยวดูที่พักกันที่ผมพักกันเสร็จละเดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบๆรีสอร์ทกันนะครับไป ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูทางโซนอาหารกันเนาะฝั่งนู้นข้ามสะพานไปจะเป็นไงเพราะว่า พี่ทางรีสอร์ทเขาแนะนำว่าถ้าข้ามไปตรงนู้นอะพื้นที่จะใหญ่มากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูร้านอาหาร ริมคลองด้วยนะครับไปดูกัน ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางขวาแล้วกันครับ เพราะว่าทางซ้ายไปไม่ได้ บรรยากาศอะค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากนะครับ ดูดิครับ ดูจากนี่ นั่งเล่นได้สบายๆนะครับ ก็อันนี้หน้าเรือเช่าผมเห็นแล้ว ไม่ถึงกับเช่าหรอก ก็เรือสาธารณะครับ อยากพายก็พายได้ เอามา นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักเหมือนกัน ร้อนตูด นี่จะเป็นน่าจะเป็นโซนอาหารเช้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้า มีบริการสั่งอาหารหรือว่ากาแฟนะฮะเขาก็จะเดินไปส่งเราที่ห้องนะครับ ประมาณนี้ สวยมากนะครับ ที่นี่สวยเลย ดูพื้นที่บรรยากาศแบบโล่งมากเลยนะ ว้าว จริงๆที่เนี่ยที่ผมดูรีวิวมาเขามีกิจกรรมเยอะนะสอนพับผ้าขนหนูหรือว่า อะไรประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละที่ผมแล้วก็มีใส่ชุดไทยแล้วก็มีกิจกรรมใส่บาตรตอนเช้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใส่บาตรกัน โอเคก็เดี๋ยวลองไปเดินดูต่อ ตรงที่ใส่บาตรอะผมมองว่าน่าจะเป็นจุดนี้นะเนี่ยลงบันไดไป แล้วพระก็จะน่าจะพายเรือมานะฮะ แล้วเราก็ใส่บาตรตรงนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ติดคลองเลย เป็นคลองอะไรไม่รู้แหละ นะฮะก็เดี๋ยวมาดูตรง ที่พัก เฮ้ยมาดูตรงร้านอาหารอีกทีหนึ่งนี่ตรงนี้ที่ไว้นั่งกินข้าวเย็น ช่วงนี้ก็จัด ที่นั่งก็จะแยกกันประมาณ 4-5 เมตรเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์เพิ่งจะคลายล็อกดาวน์นะฮะเราก็ต้องป้องกันกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่นี่ถ้าใครจะมาพักนะฮะยังต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย1เข็มนะฮะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งทางพนักงานไปทางรีสอร์ทไปนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3 โมง นี้จะเป็นที่นั่งครับช่วงเย็นๆก็จะเป็นที่นั่งริมน้ำประมาณนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวหน่อยนะ อันนี้จะเป็นที่นั่งริมน้ำนะทานอาหารตอนเย็นแต่ก็ต้องจองไว้นะ แต่ทางผมอะจองไม่ทันตรงเนี้ยอาจจะไปนั่งมุมอื่นนะฮะของวันนี้ นี่พี่เขาก็กำลังจัดโต๊ะเลยครับ ก็จะนั่งริมน้ำประมาณนี้นะครับก็จะมีสั่งอาหารสั่งอะไรกันไว้ตอนเย็นแล้วก็จะมานั่งกันตรงนี้ครับริมน้ำก็จะมีไฟสวยๆ เมนูขึ้นชื่อที่นี่น่าจะเป็นปลากระพงฮะปลากระพงอะไรนะพี่
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วใช่ไหมฮะ
ซีอิ๊ว นึ่งมะนาวหมูทอดครับ
เพราะว่าผมเห็นใครมารีวิวเขาจะสั่งแต่ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วชุดนี้แหละใช่เดี๋ยววันนี้ต้องมาลองกันละโอเคพี่ก็ประมาณ6
ใช่
โมงก็เดินมาได้5-6 โมงก็เดินมาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อ๋อโอเคได้ครับอันนี้เป็นอะไรอะพี่ตรงที่เป็นบ้านแผ่นไฟครับ
อ๋อจะเป็นห้องพักครับ
อ๋อ ห้องอ๋อเป็นห้องพักเหมือนกัน
ใช่ครับจะมีอยู่สามห้อง
ก็คือต้องเป็นครอบครัวใหญ่เลยหรือว่าแยก
ใช่เป็นครอบครัวใหญ่ครับ
อ๋อก็คือทั้งหลังไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
จะเป็นมีข้างบนมีสามห้องครับ อาจจะเป็นห้อง21ก็จะเป็นห้องเล็ก
อ๋อ
แล้วก็ห้อง22ส่วน23จะเป็นห้องใหญ่เลยครับ
อ๋อก็คือส่วนไหนก็คือถ้า เหมาดีกว่าถ้ามาด้วยกันเนี้ยจะเหมาไปดีกว่าใช่ไหมฮะ
ส่วนมากก็จะ ทำเกี่ยวกับงานแต่งครับ
อ๋อฮะ แล้วพูดถึงผมเห็นรีวิวที่เขามีใส่ชุดไทยกันนะ
อ๋ออันนี้ต้องเช่าครับ
เช่าชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายได้ขึ้นไปสามารถขึ้นไปถ่ายได้แต่ถ้ามีแขกมาพักนี้เราขึ้นไปถ่ายไหมอะ
ถ่ายได้ครับ ถ่ายได้ครับ ก็ขึ้นไปถ่ายได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
อ๋อก็ต้องไปเช่าชุดไทยที่เคาน์เตอร์
ถ้าจะเช่าก็ต้องเช่าที่นี่ครับเดี๋ยวจะมี
อ๋อก็เดินไปเช่าข้างล่างนี่ใช่ไหมฮะที่จะเป็นสั่งอาหารสั่งกาแฟข้างล่างนี่ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเรียกว่าอะไรจะมีพนักงานมา คอยดูแลครับผม
อ๋ออยากถ่ายรูปตรงไหนตรงไหนก็เราก็เป็นคนเราก็ถ่ายกันเองใช่ไหมฮะ
ได้
อ๋อโอเคได้โอเคตามนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ผมจริงๆผมอยากพาขึ้นไปดูรีวิวข้างบนนะแต่ดูก่อนว่าจะเช่าดีไหมนะ ก็เดี๋ยวเย็นๆน่ะ เรามาทานอาหารกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปพายเรือเล่นกันก่อนเพราะตอนนี้บ่าย 3ถ้าเย็นน่ะเดี๋ยวคนจะมาเยอะ ก็เลยเดี๋ยวพายเล่นไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปพายดูแล้วก็ไปดูที่พักดูว่าประมาณไหนนะโอเคไป นี่นะครับก็เดี๋ยวลงเรือผมว่าเป็นคนพายเรือไม่เป็นนะแต่เดี๋ยวเราจะมาทำเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ เอาลำไหนดีครับ
ลำนี้
ไปดูลำนี้มันใหญ่กว่านะ
นี่
มีของอะไรไหมดูมือกล้องนะน้องชายผมเอง
ไม่มีไม่มี
โอ้ย
ได้ปะ
ร้อนนะครับ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ร้อนตูดมาก ผมขึ้นไม่เป็นอะแต่รู้ว่าร้อนตูดมากอะ โหเรือร้อนมากอะครับ
ตอนเย็นดีกว่า
เออผมว่าตอนเย็นดีกว่าโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยช่วยดิ
โอ้
ตรงไหนวะ เฮ้ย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 โอ้ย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  ผมว่าผมจะไหวไหมครับเนี่ย ร้อน ร้อน ร้อนร้อน ผมว่าเดี๋ยวตอนเย็น โอ้เรือร้อนมากฮะมันเป็นเรือพลาสติกอะฮะแล้วมันตากแดด โอ้โหดูฮะ มือเป็นจุดแดงๆเลยฮะร้อนจริงๆฮะ โอ้โห อีกอย่างเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ห้องก่อนดีกว่านะ ก็เดี๋ยว เรา มากันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะช่วงนี้ผมขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะไป
เนี่ย
นั่ง นั่งเลย มามา
โอ้ย
มามามา
โอ้
เออโถเฮ้ยมด ขอโทษครับ โหร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปแล้วนะครับเรากำลังจะออกจากท่าแล้ว
อ่ะ ไปครับผม
ตกน้ำก็ไม่กลัวฮะตอนนี้
โอ้ ไม่กลัวเลยอือ
บรรยากาศดีนะครับนี่เราก็จะเข้าถึงที่พักเราแล้ว แต่ไม่รู้ห้องไหนได้แหละอันนี้แหละตรงนี้แหละครับที่พักเรา ครับก็จะเป็นโซนส่วนตัวมัน
โอ้ ไปไป พักริมเลย แล้วความนี้ฮาเลยนะ
ไม่ถ่ายรูปเลยไปพายไปจากนู้นมา
เอ้า
เฮ้ยมันหมุนน่ะ ฮะ
ถ่ายไม่เป็นเลยดิ
โหก็จะพายมาถึงอะเหนื่อยเลย นู่นนะฮะนี่ก็กำลังครอบครัวของเรานะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ น้องสาวผมนะ
อีกแล้วทุกคลิปเลย
เออ
นี่ผมจะพายถอยหลัง ฉันนั่งตรงไป ริมตัวเอง สวัสดีครับน้องสาว ผมยังโสดนะฮะ ครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:10 น.แล้วนะครับก็พักผ่อนกันแล้ว เต็มที่ก็พักผ่อนประมาณ2 ชั่วโมงเนาะหลังจากพายเรือเสร็จ เราก็จะไปกินอาหารเย็นกันนะฮะก็สั่งเมนูไว้แล้วครับคือทางโรงแรมบริการดีมากเลยนะ เขาโทรมาสอบถามออเดอร์ด้วยแล้วก็เขาจะสอบถามเมนูเราอะครับว่าเราอยากทานอะไร แล้วเขาก็จะ ทำให้ เลยอาจจะไม่รอนานอ่ะอาจจะรอไม่นานไปเดี๋ยวเราไปสถานที่ที่เราจองกันไว้ก่อนแล้วเราไปนั่งกินข้าวเย็นกันไป ประมาณ
สุดอะสุดอะ
ใช่เพราะว่าริมน้ำน่าจะเต็มแล้วเพราะว่า เราโทรมาช้านะนี่น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปโต๊ะอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเมนูอาหารให้ดูนะโอเคไป
ไว้แล้วรับเลยไหม
อันออกเลยได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวดูเมนูเครื่องดื่มไปก่อน
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะตอนเย็น
บูฮาวาย 190
วันนี้เนื่องพิเศษมากินที่นี่ก็เพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่นะครับ คุณแม่บ๊ายบายกล้องหน่อยคุณแม่ คุณแม่สวยมากเลยนะครับวันนี้นี่จะเป็นของคุณพ่อนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดตรงวันเกิดของคุณแม่เลยนะครับ18 กันยายนนะฮะก็เดี๋ยว เรามาชมอาหารกันแต่โดยรวมบรรยากาศดีมากนะฮะบรรยากาศโอเคเลย ติดริมน้ำด้วยครับแล้วอีกอย่างน้ำขึ้นมา ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ริมน้ำเนี่ยน้ำไม่มีกลิ่นนะใช่มันเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำก่อยอะครับ ใช่ไหมน่าจะน้ำก่อยแหละโอเค ครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวอาหารกันคร่าวๆนะครับอาหารช่วงเย็นนะครับ ก็อันนี้เป็นอะไรครับเป็นห่อหมกปลากระพงนะครับ โอ้โหแต่แล้วก็อันนี้เป็น กุ้ง
ยำส้มโอกุ้ง
ยำส้มโอกุ้งนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะครับปลาทูต้มส้ม
ปลาทูต้มส้ม
เป็นอาหารขึ้นชื่อใช่ไหมครับคุณพ่อใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นนี่เมนูเด็ดเลยนะ
ปลากระพงซีอิ๊ว
ที่นี่อร่อยที่นี่อร่อยเขาขึ้นชื่อ
อืม
ระวัง
ครับ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
แล้วก็อันนี้ เป็นอะไรฮะอันนี้
หมึก ปลาหมึกทอดเกลือ
หมึกทอดเกลือ
ครับโอเคก็อาหารเย็นของครอบครัวเราก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเหลืออยู่1เมนูนะเป็นเมนูอะไรนะเขาเรียกกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
4 ตัวโลนะฮะ ก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันก่อนนะครับก็เดี๋ยว ประมาณนี้แหละอาหารเย็นของเรานะครับก็กินยามค่ำคืนนะครับเป็นเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่นะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวกันนะ โอเค ขอบคุณครับ 1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนนะแม่
ให้แม่เอามือสะบัดเอา
ฮะ ใช่เหรอ
จะได้ไม่ต้องเป่าน้ำลายไม่ลง
น้ำลายได้ไม่ต้องลงใช่ไหม
อืมโอ้ยเป่าเลยเป่าเลย
เป่าเป่าเป่าดิเอ้าไม่เป่า
ปัดปุ๊บเค้กดับ
เออ
เหรอ
<laughs> ขอบคุณครับ
ยุคโควิดไงเผื่อ
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ นี
อ๋อยุคโค่วิดห้ามทำ
ใช่ ไม่เป่าเลยแต่เด้อ
น้ำลายลง
เออสวยนะน่ารักเลย
เออเค้กน่ารักดี ก็อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณ 7:15 ก็จะมีพระมานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ท่าน้ำกันนะครับ เพื่อทำการใส่บาตรนะครับ นี่ก็เป็นคุณแม่นะฮะใส่ชุดไทยนะฮะ อันนี้ชุดไทยนี้ไม่ได้เช่านะ เป็นชุดไทยที่เอามาจากบ้านโดยเฉพาะ ลื่นนะลื่นนะลื่นนะ ไป ก็ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะ แต่ถ้ามาเป็นช่วงวันธรรมดาอาจจะน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรากวดเอง
ก็หลังจากใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวเช้าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีข้าวต้มนะฮะแล้วก็พวกที่กินกับข้าวต้มนะครับ แล้วก็จะมี นี่แกงจืดผัดหมี่นะครับกะหล่ำ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับกะเพรา หัวขิง ครับข้าวผัดโบราณข้าวสวย แต่ถ้าใครอยากกินเบรคฟาสต์ก็จะมีแฮมหมูไส้กรอกนะ แต่ถ้าไข่ดาวผมว่าต้องสั่งเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเขาอาจจะทอดให้อะไรประมาณเนี้ย ก็สำหรับคลิป นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็คงไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเยอะนะ จริงๆที่รีสอร์ทมีกิจกรรมทำเยอะนะครับ เช่นพับผ้าขนหนูแล้วก็โยคะหรือว่า กิจกรรมอื่นๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ทางรีสอร์ทก็จะมีการจัดกิจกรรมให้นะครับ แต่ผมไม่ได้ไปทำกิจกรรมด้วยเพราะว่าอาจจะง่วงด้วยนะครับ ก็เลยหลับนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ลองดูในเพจของทางรีสอร์ทหรือว่าลองดูคลิปรีวิว สถานที่นี้ ของคนอื่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิว แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องจิPaถะ Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ